นะรุ่นเกิน200 ซีซีนะครับแต่ไม่เกิน300 ซีซีไปแล้ว3รอบกับโมโตแรกนะครับ
ออกตัวมานะครับเริ่มมือนะครับตอนนี้เจ้าปั๊มนำ
นี่
ในกลุ่ม2นะครับอันนี้คือขี่เอาเวลานะครับ
โอ้โห แม่แข็งแรง
ไม่ได้เอาลำดับที่คือเอาเวลาที่เร็วที่สุดนะครับ
นี่นะครับโมโต
ไปเรื่อยๆปั๊มเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไวของเรื่องเลย
ผู้นำเป็นนาย ก็สอง
ครับผม แล้วโอ้โหเอาแล้วไปล้มบนกองฟืนนะครับนี่มาแล้วเพื่อนบอกมีกำลังใจรอ
<laughs> ไม่ให้ใครแซงด้วยไอ้เหี้ย
เพื่อนแซง แล้ว โอ้โหกองเชียร์ก็นำทีเดียวครับขึ้นมาครับตอนนี้เปลี่ยนมือผู้นำมาแล้วครับหลันนาดโอ้โห
มันล้มฉลาดไหมมันล้มขวางไม่ให้ใครแซงเลย
นี่โอ้โหยางมาเรียบร้อยตีลังกาครับเบอร์ โอ้นี่เบอร์ไม่ผมมองไม่ชัดครับ
บักปั๊มมันรีบโพด
ความร้อนแรงของขวัญชัยนะครับ
ขวัญชัยนะ นี่ ขึ้นมานำครับนี่ ขี่ฉลาดมากครับ นี่นะครับล้อกลมๆมีลมอยู่ข้างในวันนี้กล้องชัดมากเลยนะครับ ช่างภาพทุกคนขอบคุณด้วยครับขอบคุณกำลังใจนะวันนี้นักเชียร์นักข่าวนะฮะ
มันไปแรงเกินมันก็หล่นมันก็ล้มแล้ว
โอ้มีการแซงกันขึ้นแล้วนะครับมีต้องการใครแซงขึ้นครับ
ปิ้นเผาไปสองรอบแล้วแหม มันจะเจ็บก่อนนะแล้ว
เฮียก๊อฟนะครับ
ใช่ครับ
เฮียก๊อฟนะสังวานเพชรนะฮะ
เจ็บดิ
เบอร์27นะครับ
โอ้ ก๊อฟเฮียก๊อฟสังวานเพชรแปลว่าเฮียก๊อฟมีสร้อยเพชร
ใช่ครับ
ขึ้นมาดับเป็นขนาดนี้โอ้โห
ไป
รุ่นไม่เกิน 300 ซีซีนะฮะ
ไล่แล้ว เออ
เฮียก๊อฟมาร้อนแรงจริงๆ
นี่แล้วใครครับเนี่ย
เอาเว้ย เร็วอยู่เร็วอยู่
น่าจะยืมรถเพื่อนหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับมันไม่ควรรีบแหมมันเวลาให้มันเข้า20คัน
นะครับเบอร์ 18 ครับยัง
ครับผม
อยู่แล้ว
นี่ไปแล้วนะครับอันดับที่
กลัวมันเหนื่อยก่อนเฉย
3 หมายเลขอะไร 30นะ
กลัวมันเหนื่อยก่อน
30นี่ธวัฒน์นะครับธวัฒน์นะคน
ดูดิมันจะไล่แซงเขาได้ดิ
นะ อะไรครับดนยาอัครกุลนะดนยาอัครกุล
อันนี้คือผู้นำกลุ่มนะครับเอาจะปั๊มไล่มาจากล้มสองรอบแต่ไล่มาเร็วมาก
3 รอบสนามครับ 3 รอบสนาม
ใจเย็นปั๊มเรื่อยๆ
เที่ยวนะครับ
ใจเย็นปั๊มเรื่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
ครับผมต่อไป รุ่นเล็กนะนักแข่งกรรมการเรียกรุ่นเล็กแล้วนะฮะ มาที่ parc fermé ด้วย
ยันบูมบอกมันหน่อยใจเย็นค่อยๆไปมันรีบเกิน
นะรุ่นไม่เกิน 200 ซีซีนะครับ 140 ขึ้นไปไม่เกิน100
เดี๋ยวมันเจ็บ
ซีซีนำรถเข้าที่ parc fermé ด้วยนะครับ โอ้โห เฮียก๊อ
บอกเขาเอา 20คันมึงไม่ต้องรีบหรอก
ฟสังวานเพชร แปลว่าเฮียก๊อฟมีสร้อยเพชร มาจริงขนาดนี้ นี่โอ้โหแหมปืนท่อนใหญ่ไม่สนใจรองเท้าเขียวปีเลยใช้ได้ใช้ได้นะครับ นี่
โอ้วันนี้ถือว่าเฮียก๊อฟขี่ดีมากจริง
เฮียผมโอ้โห
ตอนนี้เรามาดูเจ้าปั๊มรถเจอครับเริ่มจับลายจับ
แม่ยกล้อ อันดับ2ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ใส่ชุดพรางกำลังด้วย เอาเลยครับเฮียก๊อฟนะสาววันเพชรที่สะพานเหล็กขึ้นมาดูสวยงามครับตอนนี้
มันเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยมันเริ่มรถเป๋แล้วเนี่ย ใช่ครับ
มาอยู่ที่ยานแท็กเตอร์ครับโอ้โหนี่ แข็งแข็งแข็งสูงยาวเขาดีโอ้โหไปได้
ตอนนี้เวลามันก็ยังเร็วกว่ากลุ่มแรกอีกเนี่ย
โอ้โหยาวครับยาว
เฮียก๊อฟถือว่า
กำแพงเมืองจีน
เวลามันได้อยู่จากสายลุยเมืองโอ่งนะครับเฮียก๊อฟ
เวลามันได้อยู่
โอ้โหโอ้โห
อย่าไปติดแค่นั้นแหละ
โอ้โหคนอะไร
ครับ โอ้ย ข้างหลังเรา
คนอะไรปานเพชรโอ้โหหมายเลขอะไรครับ30แม่ล้มลงไปครับตอนนี้30ทวัฒน์นะ
ไปทุก
นี่ทันนัดครับล้มไป
นี่แหม เปิดไฟให้นักแข่งลายตาเนี่ย
หมายเลขอะไรเอ่ยครับอันนี้ นะ
ยังบ่เห็น เดี๋ยวมืดก่อนเดี๋ยวมันจะรู้
23ก็เป็นเจ้าปั๊มรถยืนนะครับ
<laughs> บ่เอาแค่นี้ก็เห็นแล้ว
เป็นเจ้าปั๊มรถยืน
เป็นที่สองอยู่เวลานี้นะครับ
ว่าไปขี่รถได้เก่ง
นี่นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วอันดับที่สองผ่านไปปั๊มรถยืมอันดับสามยังไม่มาเลยกองเชียร์บอก
<laughs> ขี่รถในเทค ขี่รถแข่งในเทคอะ เจ้าบอเทค เจ้าบอเทคมา
เลยนะที่สามเนี่ยเรารอเชียร์อยู่เนี่ย
เปิดเพลงพร้อมมานี่
<laughs> มาหรือยังครับที่สาม โอ้โห
ตอนนี้ความเพียใจเย็นๆเขาล้มขวาง
ตอนนี้ก็ต้องแทนไปที่
ปั๊มใจเย็นๆเย็นๆค่อยๆไปเวลาได้อยู่
สี่ขวาง 18มาที่สามครับตอนนี้
เวลาได้อยู่ค่อยๆไป
โอ้โหนี่นะครับ เบอร์18นี่ชื่ออะไรเอ่ย
เวลามันได้อยู่ไหม
ผมไม่มีรายชื่อขออภัยด้วยนะครับ
เบิดแล้วมันเบิดแล้ว
ลงถอยมา กระชากขึ้นไป
ขอเบอร์18นะครับณัฐวุฒินะฮะ
อีกรอบนึงกระชากอีก
ณัฐวุฒินะครับ
ไป
โอ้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 
มันล้ม
นี่
ว่างอยู่ข้างหน้านะ
นะกองเชียร์นะครับตอนนี้จับเบอร์27อยู่เวลานี้ครับนี่
ได้ ใช่รอบนี้แข่งกับตัวเองล้วนๆเลย
สังวานเพชรนะ เฮียก๊อฟแม่ขี่ลุยนะครับลุยทีเดียว
เร็วกว่าไอ้นี่อีก
นี่นะครับ
ถ้ามันไม่พลาดอ่ะ
สองนะที่สอง ตอนนี้
ใช่
ในภาพยังเป็นเฮียก๊อฟอยู่นะครับโอ้โหเฮียก๊อฟนี่ลุย
บอกมันใจเย็นเวลาได้อยู่เวลาได้อยู่
นะครับพื้นแอเรีย พุทโธอ้าวชมหน่อยล้มเลยพุทโธบางครั้งกระมังรั่วนะฮะตอนนี้
<laughs>
เฮียก๊อฟบอกไม่เป็นไรน้ำยาวเราน้ำยาวแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มาแล้วปั๊มรถยืน
ลมเลย
เอาแซงไว้แซงไว้เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
<laughs>
ปั๊มมาผมแซงมากเฮียผมแซงเฮียก๊อฟบ้างนะ
แยกที่หนึ่งของกลุ่ม แยกที่หนึ่งของกลุ่ม
อย่าปั๊มรถยืมว่าไง
เอาเว้ย เอาเว้ย
โอ้โหไปได้
เอาเว้ย เอาเว้ยเข้าที่หนึ่งเว้ยเอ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 ้ย
ทำไมช่วยซ้ำ
เอ้ ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ทำไมโชว์อย่างนี้
เอ้ยเข้าที่หนึ่ง
ตอนนี้ไปสวยเลยเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งไปเลยเวลาดีที่สุดตอนนี้
เอ้ ย
ในโมโต2ในสายที่2เอาเลข30มาที่2